สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้นะครับผมแกะกล่อง Unbox Review สักอย่างนะครับโมเดลฟิกเกอร์นะครับจากทาง Toylaxy นะครับผมที่มาในตัวละครทอจาก Avenger Endgame นะครับเป็นทอร่างที่มีความโกรธแค้นนะครับผมตัดหัวธานอสขาดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้รับมาเยอะมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าขอบคุณทาง Toylaxy ณตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าโมเดลฟิกเกอร์ฝีมือคนไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ แกะออกมานะครับก็จะพบกับคล้ายๆโบชัวนะครับที่เอาไว้บอกเราว่าเฮ้ยทาง Toylaxy เนี่ยปัจจุบันไหมผมไม่ไม่ไม่ชัวร์นะนะครับตอนนี้เขามี wave หนึ่ง wave สองนะครับผมที่เป็นเซตนะอ่า wave แรกก็จะมีธานอสกัปตันไอรอนแมนแล้วก็ทอนะครับทอที่ผมกำลังแกะกล่องอยู่นี้เป็นทอ wave แรกนะครับแล้วก็ฮักนะฮะอีกด้านหนึ่ง wave สองนะครับกัปตันมาเวลฮอกอายนะครับแบล็กวิโดว์แอนท์แมนแล้วก็ War Machine นะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นซอง wave ใหญ่ๆ จัดหนักจัดเต็มที่แบบมากันเป็นแก๊งอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค แกะออกมาก็เห็นไม่เต็มที่นะครับ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องแกะข้างบนต่อออกอีกครับ ด้านหลังมีสายฟ้าด้วยนะครับ สายฟ้าของโทที่จะต้องประกอบเองอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้เป็นสายฟ้านะครับ สายฟ้า สายฟ้าคำรามที่ตามมากับสายฟ้าแลบ
เงอะมูเง
อ่า อันนี้ก็ประกอบประกอบเข้าด้านหลังตรงนี้นะครับ โอเค ดูดีเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับผม เท่าฝ่ามือ การยืนการอะไรโอเคเลยนะครับ <laughs> แต่ผมติดตรงหน้านี่แหละหน้าพี่แกค่อนข้างดุไปหน่อยนะ หรือว่ามันอาจจะต้องแบบติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าที่แบบถ้าออกแบบให้เหมือนกับตางทางตัวของนักแสดงเองอย่างคริสแฮมเวิร์ธนะครับ เราเรียกใกล้นะครับผมโอ้หน้าก็ค่อนข้างดุพอสมควรเลยครับ ก็อาจจะดูแบบเหมาะสมกับ character ที่ต้องไปตัดหัวธานอสนะครับ เพราะว่าร่างนี้เนี่ยเป็นเป็นทอที่แบบได้ขวานสตอร์มเบรกเกอร์มาใหม่ๆนะฮะเนี่ยโอ้โหเท่ไหมครับอู้ต้องบอกเลยว่าสีสวยมากๆ แต่ติดนิดเดียวก็คือด้านหลังนะครับ มันน่าจะเป็นเป็นแบบสายฟ้า อันนี้มันออกขาวๆนะครับ ออกขาวๆอ่ะ ไม่แน่ใจนะสายฟ้าต้องแบบเป็นใสๆฟ้าๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่อันนี้มันดูขาวๆก็ดูแบบไม่ค่อยเป็นสายฟ้าเกลี้ยวกล่อมสักเท่าไหร่นะครับผม เป็นไงครับ หล่อใช้ได้เลยนะครับ ด้านท้ายมีสลักคำว่าทอจาก Avenger Endgame นะครับผม แล้วก็มี Marvel แล้วก็ตัวของ Toylaxy นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอเคครับสำหรับการแกะกล่องแล้วก็รีวิวนะครับผมฟิกเกอร์โมเดลทอนะก็ต้องบอกเลยว่า detail ประมาณนี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ เป็นราคาแบบอยู่ในแบบหลักร้อยไปปลายไปหลักพันอะไรเงี้ยช่วงโปรโมชั่นดีๆหน่อยก็อาจจะอยู่ที่แบบหลักร้อยอ่ะหลักร้อยลงมากลางๆเนี่ยถ้าแบบว่าซื้อผ่านองค์ผ่านแอปอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาโค้ดส่วนลดจากผมนะครับไปลดก็ได้นะครับเดี๋ยวจะใส่โค้ด JOONNER My ไว้ในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็นำโค้ดไปกรอกแล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมไว้ไปเจอกันใหม่กับตัวต่อไปนะครับ